สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ เราก็จะมาขอ ตัวเลขขอโชคขอลาภกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชมเนาะ กับแม่ชบานั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะขณะนี้เราอยู่ที่วัดทับทันโคกสวายนะท่านผู้ชมเนาะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลข ไปขอตัวเลขกับแม่ชบากันเลยนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวติดตามแอดมินไปด้วยกันนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มาขอตัวเลขกับแม่ชบานะท่านผู้ชมเนาะ สามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับว่า วันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวไหนเนาะกับแม่ชบานั่นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เราจะได้สามตัวตรงๆกับแม่ชบาตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินโรยแป้งไว้แล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันนี้ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ สาธุแม่ชบา วันนี้ลูกมาขอโชคขอลาภกับแม่นะขอให้เห็นสามตัวตรงๆเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงด้วยนะแม่เนาะ ขอให้แม่ช่วยเขียนให้ด้วยนะแม่เนาะ เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขสามตัวตรงๆกับแม่ชบาเนาะ ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้เข้านะครับสำหรับในงวดนี้เนาะ ขอสามตัวตรงๆเลยเด้อแม่เด้อสำหรับในวันนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ ขอสามตัวตรงๆเลยนะท่านผู้ชม เราค่อยๆส่องกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยๆส่องกันก่อนนะท่านผู้ชม ค่อยๆส่องกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ ขอให้แม่ชบาเนาะช่วยเขียนให้ด้วยนะแม่เนาะ ให้เห็นชัดๆกันเลยนะแม่เนาะ นี่นะท่านผู้ชมตัวเลข ท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่งห้า เจ็ด หนึ่งห้านะท่านผู้ชมเนาะ เจ็ดหนึ่งห้านะท่านผู้ชมที่เห็นเนาะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะคุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพมัทกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขที่เรามองเห็นเนาะเจ็ดหนึ่งห้านะท่านผู้ชมเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าห้าหนึ่งเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้ลงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ